ผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียว เสี่ยงเสียชีวิตได้ เราควรรับมืออย่างไร ไปพบกับพี่ปัญญา พี่อรชร พี่สุนทร จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สูงวัยที่รักคิดถึงทุกคนครับ วันนี้ เรามาพบกันกับรายการ
สูง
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 วัย
วัย
วัยโซไซ
โซ ไซตี
โซไซตี้
ตี้
้ ตอนนี้เราเป็นผู้สูงอายุแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน อยากจะให้เพื่อนผู้สูงวัยด้วยกันเนี่ยได้ดูแลตัวเองเริ่มตั้งแต่การตื่นนอนตอนเช้าอะค่ะ ในตอนเช้าเวลาลุกจากที่นอนบางคนคิดถึงแต่งานกระวีกระวาดลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจจะทำให้เลือดไหลเวียนและเวียนหน้าอาจจะอุบัติเหตุได้ เพราะฉะนั้นในการตื่นนอนต้องค่อยๆลุก แล้วนั่งสัก1 นาที แล้วเราค่อยลุกจากเตียง อย่างเช่นการเข้าห้องน้ำก็เหมือนกันนะคะ ผู้สูงวัยส่วนมากจะล้มในห้องน้ำแล้วเกิดเป็นอัมพาต และที่สำคัญที่สุดเนี่ยผู้สูงวัยจะต้องออกกำลังกาย ออกเบาๆ บนเตียงก็ได้นะคะ เช่นยกแข้งยกขา ยกไม้ยกมือ ออกกำลังกายในส่วนกล้ามเนื้อของเราก่อน หากมีเวลาในช่วงเช้าสำคัญที่สุดเลยค่ะ เดินอย่างน้อยสัก 30 นาที มันจะทำให้สุขภาพร่างกาย กล้ามเนื้อต่างๆ คลายและทำให้เราสามารถที่จะรู้สึกสดชื่น ที่สำคัญที่สุดอาหารค่ะ เราต้องหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ทานอาหารให้ตรงเวลาและครบทั้ง3มื้อค่ะ
วิถีชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชนชนบทโดยเฉพาะภาคอีสานเราเนี่ย สถิติในปีนี้นะครับที่จังหวัดสุรินทร์นี่พี่น้องผู้สูงอายุนี่ จมน้ำนี่ มากพอสมควรนะครับบางเดือนก็คนบางเดือนก็สองคน
แล้วที่จมน้ำนี่ผู้สูงวัยเราที่จมน้ำเยอะๆเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ผู้สูงอายุนี่ลงไปหาอาหารไม่ว่าจะเป็นหอยเป็นกบเป็นเขียดหรือบางคนก็ไปดักมองใส่ไซอย่างเงี้ยนะครับก็เกิดเป็นตะคริวอย่างเงี้ยแล้วก็จมน้ำตาย เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องผู้สูงอายุทุกท่านนะครับถ้าออกไปทำไร่ทำนาออกไปทำงานก็ระมัดระวังตัวเองถ้าใกล้แหล่งน้ำก็อย่าพยายามเข้าไปใกล้
เราอยากจะฝากเตือนทุกท่านนะคะ สิ่งแรกสำคัญที่สุดคือเราต้องดูแลตัวเอง รักตัวเองเยอะๆ ด้วยการดูแลทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย เรื่องการดำเนินชีวิตในบ้าน แล้วก็การรับประทานอาหาร ซึ่งมันถือว่าเป็นสิ่งแรกที่เราควรจะใส่ใจ เราจะรอแต่ลูกหลานมาดูแลเราตอนเราเดินไม่ได้แล้วนี่ก็คงลำบาก เพราะลูกหลานก็คงจะมีงานมีการทำ เพราะฉะนั้นฝากนะคะ ผู้สูงวัยทั้งหมด ช่วยกันดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ครับสำหรับผู้สูงอายุที่จะออกไปธุระปะปังหรือไปทำหากินนะครับ ก็ มีเพื่อนนะครับ อย่าไปคนเดียวไปหมู่เยอะๆเพื่อนเยอะๆจะได้ มีปัญหาจะได้ช่วยกันนะครับ ดูแลกันแล้วก็ฝาก ผู้นำชุมชนก็ดูแลผู้สูงอายุด้วยนะครับ
ลูกหลานต้องเอาใจใส่ดูแล ที่สำคัญที่สุดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่น เทศบาลอบตเนี่ยเราอยากให้นำโครงการอย่างนี้ เข้าไปสู่ในโรงเรียนผู้สูงอายุ เกี่ยวกับ การจมน้ำของผู้สูงอายุนะเข้าไปสู่ในหลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อจะได้ช่วยในการป้องกัน นะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองของผู้สูงอายุครับ
ด้วยรักและห่วงใยกันเสมอ พบกันใหม่ในรายการสูงวัยโซไซตี้ สูงวัยโซไซตี้